การที่เราทานน้อยนิดนะคะ และประหยัด save ทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ประหยัดเวลาในการทาน นี่แหละค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ มาดามแนทนะคะ ธุรกิจหลักๆที่มาดามแนททำก็คือมีธุรกิจด้านสุขภาพ ซึ่งทำร่วมกับบริษัทไคอานี่นะคะ แล้วอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัทไฟโตแซนน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมน้ำทับทิม ตัวนี้เป็นแบรนด์ของมาดามแนทเอง และก็มีเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ นี่เป็น สาม ธุรกิจหลักนะคะ ที่มาดามแนททำอยู่ในขณะนี้ค่ะ ทำไมถึงเลือกทำธุรกิจสุขภาพเหรอคะ ต้องบอกว่าอย่างนี้เริ่มต้นจากการที่มาดามแนทแต่ก่อนนะคะ ย้อนกลับไป สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ก็เปิดสปาเป็นคนที่ ผู้หญิงอะเนาะ ก็มีรักสวยรักงามบ้าง ก็เปิดสปาอยู่ที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ กับสุขุมวิทซอยหนึ่งนะคะ แล้วก็เริ่มเรียนรู้เข้ามาสู่วงการธุรกิจสุขภาพโดยนะคะ เข้าไปร่วมงานกับคุณยุวดีบุญคองในช่อง H Plus Channel ในรายการภารกิจพิชิตมะเร็ง เพราะฉะนั้นก็ทำให้ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาก็จะคลุกคลีอยู่ในวงการมะเร็ง และจะคลุกคลีอยู่กับผู้ป่วยมะเร็ง เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวสารอาหารบำบัดหรืออาหารเสริมที่มาดามแนทเลือกเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ จะดูแลในเรื่องของผู้ป่วยมะเร็งและหลอดเลือดเป็นหลักค่ะ เหตุผลนะคะที่มาดามแนทเนี่ยเลือกทำธุรกิจกับบริษัทไคอานี่ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ไคอานี่เนี่ยก่อตั้งมาแล้ว สิบเจ็ด ปีนะคะ มีทั้งงานวิจัยมากเป็นถึงแสนฉบับ แล้วก็ยังได้รับรางวัลโนเบล ด้วยเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ยต้องเป็นที่ยอมรับมากๆ แล้วมีอยู่ถึง หกสิบแปด ประเทศทั่วโลก ผลิตภัณฑ์เนี่ยทานง่าย สาม ตัวจบในสรีระและร่างกายของมนุษย์นะคะ จึงทำให้มาดามแนทเห็นว่า เฮ้ย การที่เราทานน้อยนิดนะคะ และประหยัด save ทั้งเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็ประหยัดเวลาในการทาน นี่แหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่ตามหามานานแสนนานแล้วค่ะ และแน่นอนนะคะ เมื่อผลิตภัณฑ์มันได้รับการยอมรับเป็นที่ยอมรับมันดีแล้ว เราทำงานเราทานอะไรก็ตามนะคะ เราต้องมีทั้งผลลัพธ์ในเรื่องของสุขภาพ และผลลัพธ์ในเรื่องของรายได้ ไคยานี่ตอบโจทย์ด้วยระบบด้วยแผนด้วยระบบ system ที่มันดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นเลยทำให้มาดามแนทเนี่ยเลือกที่จะร่วมงานและทำงานกับบริษัทไคยานี่ เพราะสามารถที่จะสร้างทีมงานสร้างกลุ่มผู้บริโภคให้มีทั้งสุขภาพที่ดีและรายได้ที่ดีไคยานี่ Life Alive that change people life ความสำเร็จไม่ใช่กุญแจสู่ความสุข ความสุขต่างหากที่เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จค่ะ